ในเมืองไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดเผยเรื่องนี้แต่ว่าเราไม่พูดถึงมันเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่เราจะพยายามให้ข้อมูลตรงนี้เพราะว่าไหนๆไม่มีใครทำเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราทำมันคือสังคมของความหลากหลายทางเพศ Queer เป็นคำที่เหมาะสำหรับเราสุดเป็นคนที่ไร้กฎเกณฑ์เกี่ยวกับเพศทางด้านความรักคือโซฟี่ไม่ได้มองที่เพศใครเลยคือถ้าชอบก็คือชอบ คำว่า LGBT มันคือสังคมของความหลากหลายทางเพศ นั่นก็คือจะรวมไปถึง lesbian ตัว L lesbian gay bisexual transgender แล้วก็มีอีกหลายๆ label อย่างเช่น queer asexual และอื่นๆ อย่างเช่น pansexual มันมีหลาย label มาก เพราะฉะนั้นมันคือสังคมของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเพศวิถี นั่นก็คือสิ่งที่เราชอบ คนที่เราชอบ หรือว่าเพศทางจิตใจ สิ่งที่เราเป็นคำว่า queer มันแค่แบบเป็นกรอบใหญ่ๆ ที่เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกคำที่เจาะจงมาก อย่างเช่นคำว่า bisexual lesbian pansexual demisexual คือมันเป็นคำที่ค่อนข้างจะเจาะจง และความหมายมันค่อนข้างจะแบบมีกรอบของมัน ถ้าสมมติว่าเรามีเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า queer มันง่ายที่สุด เพราะมันครอบคลุมทุกๆอย่าง เพราะว่าทุกๆอย่างสามารถตกภายใต้คำว่า queer ได้ ทุกๆอย่างที่ไม่ใช่ straight คือถ้าคุณเป็น lesbian คุณสามารถที่จะใช้คำว่า queer ก็ได้เพราะมันคือแค่คนที่ไม่ได้ชอบแค่เพศตรงข้าม การที่คุณชอบแค่เพศเดียวกัน ก็สามารถเป็น queer เหมือนกัน โซฟี่เลยคิดว่า queer เป็นคำที่เหมาะสำหรับเราสุด ในความหมายที่โซฟี่เข้าใจและที่โซฟี่ใช้คือเป็นคนที่ไร้กฎเกณฑ์เกี่ยวกับเพศทางด้านความรัก นั่นก็คือโซฟี่ไม่ได้มีกรอบว่าจะต้องชอบคนเพศนี้เพศนั้นเพศนั้น คือโซฟี่ไม่ได้มองที่เพศใครเลย คือถ้าชอบก็คือชอบ ง่ายๆมันคือคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่า straight ตรงกันข้ามกับคนที่ชอบเพศตรงข้ามเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะชอบเพศเดียวกันก็ได้ จะชอบมากกว่าหนึ่งเพศก็ได้ จะชอบหลายๆเพศก็ได้ คือมันคือทุกๆอย่างที่ตรงกันข้ามกับเพศดั้งเดิมที่เรารู้ โซฟี่คิดว่าหลายคนอาจจะอคติหรือแอนตี้เพราะแค่ไม่เข้าใจ แล้วการที่โซฟี่ออกมาอธิบายเนี่ยเราว่ามันอาจจะทำให้คนเข้าใจมากขึ้น แล้วเปิดโลกเขามากขึ้นทำให้เขารู้ว่าอ๋อคือที่จริงมันไม่ใช่อะไรที่ผิด หรือไม่ใช่อะไรที่ผิดปกติ แค่เราไม่รู้แล้วโซฟี่ก็แค่อยากมาเติมข้อมูลตรงนี้ เพราะว่าในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่ เป็นประเทศที่ค่อนข้างเปิดเผยเรื่องนี้ แต่ว่าเราไม่พูดถึงโซฟี่เลยคิดเลยว่าทำไมเราไม่พูดถึงล่ะในเมื่อทุกคนโอเคแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องที่คนไม่ได้พูดถึงในโรงเรียน ไม่ได้มีในแบบระบบการสอนโซฟี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะรู้ เพราะว่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัวเองเพราะว่าขาดข้อมูลตรงนี้ เรารู้ตัวมาตั้งแต่เด็กประมาณ สิบสอง สิบสาม แต่ว่าไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นเราไม่ได้มองว่าเราเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องชอบผู้ชาย ไม่ได้มี mindset แบบนั้น เพราะที่บ้านไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เราก็เลยแบบ อ๋อโอเค ผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง ชอบคนนี้ชอบคนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าพอโตขึ้นเราก็เรียนรู้ว่าเออสังคมมันมองว่าแบบนี้มันไม่ใช่แบบดั้งเดิมนะ ก็เลยไปอ่านข้อมูลว่าสรุปเราเป็นอะไร เข้าไปดูคนพูดถึงประสบการณ์ตัวเองว่า เรามารู้ตัวว่าเราเป็น bisexual พอเราดูพวกนั้นเราก็อ๋อโอเคอืมเราก็มีความคิดแบบนั้นนะ แล้วก็เข้าไปอ่านมากขึ้น เพราะว่าเราหาคำที่ไม่ตรงกับตัวเองได้สักที หลังจากนั้นก็เหมือนเราก็สนใจเรื่องนี้มากขึ้น เรารู้ตัวว่าอ๋อโอเค เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนี้แล้วควรจะรู้ข้อมูลอะไรอีกบ้าง เผื่อจะช่วยใคร เผื่อจะให้ใครเข้าใจด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเราควรจะทำความเข้าใจกับมัน มันเป็นหน้าที่ของเราแล้ว ที่เราจะพยายามให้ข้อมูลตรงนี้ เพราะว่าไหนๆไม่มีใครทำเราก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวเราทำที่จริงส่วนตัวโซฟี่ไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้ในสังคมรอบตัวเราอยู่แล้ว อย่างเช่นครอบครัวก็รู้เพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กองเมื่อก่อนคือก็รู้หมด เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ออกมาพูดแบบเฮ้ยทุกคนแบบเราอย่างนี้อย่างนี้นะ เพราะว่าไม่ได้มีเหตุผลที่จะออกมาพูดสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีอะไรที่แบบบังคับให้เราต้องออกมาพูด แต่ว่าตอนที่โซฟี่กำลังโตขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นคนที่ออกมาพูดเรื่องเพศตัวเองว่าเราเป็นแบบนี้นะ มันทำให้เรารู้ตัวทำให้เรา inspire แล้วเราแบบอ๋อเออเราก็คิดแบบนี้เหมือนกันนี่นะเราเลยรู้สึกว่าการที่เราเปิดเผยเรื่องเพศตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้วัยรุ่นหลายๆคนหรือคนที่กำลังโตขึ้นที่กำลังสับสนเรื่องตัวเองอาจจะรู้ตัวได้ด้วย และทำให้เขายอมรับตัวเองมากขึ้นได้ด้วย ในจังหวะที่โซฟี่เคยคบกับผู้หญิงก็เปิดเผย คือหมายความว่าเราก็ลงรูปอะไรตามอัธยาศัยโซฟี่ก็เลยแค่แบบมั่นใจในตัวเองพอมัน สองพันยี่สิบ แล้วใครจะเป็นอะไรก็ก็เป็นไปเถอะในสิ่งที่เราเป็นเราไม่ได้ทำร้ายใครเราไม่ได้เป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นการที่พูดมันมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหลายคนพูดว่าแบบเออพี่ทำให้หนูรู้ตัวหนูดีใจที่มีคนในวงการหรือว่าคนที่มี follower เยอะหรืออะไรเงี้ยออกมาพูดเรื่องนี้ทำให้เขามั่นใจขึ้นว่ามันไม่ใช่อะไรที่เราควรจะกลัวที่จะเปิดเผยค่ะ มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราใช้คำว่า lesbian ณตอนนั้นคำนั้นเหมาะที่สุดสำหรับสิ่งที่เราเป็น แล้วณตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีแรงดึงดูดผู้ชายสักเท่าไหร่พอเวลาผ่านไปมากขึ้นประสบการณ์ผ่านมามากขึ้นก็ทำให้รู้ว่าอ๋อเราก็ยังชอบผู้ชาย คือเราไม่ได้มองที่เพศว่าเราชอบใคร เราชอบก็คือชอบ เราแค่เห็นว่าเออเราชอบอยู่อยู่เป็นเพศอะไรก็เราก็ชอบอ๋อโอเคคำว่า queer น่าจะเหมาะที่สุด แต่ถามว่าในอนาคตคำมันเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงได้ เนื่องจากว่าโซฟี่เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความ masculine กว่าผู้หญิงแบบที่แบบสาว คือเรามีความสาวนะ แต่ว่าจะมีความโพผัวนิดนึง <laughs> คือเป็นคนที่ชอบดูแลคน เป็นคนที่ชอบปกป้อง ตอนที่คบกับผู้ชายก็ดูแลได้ แต่มันด้วยความที่แบบผู้ชายอาจจะสูงกว่าเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาในมุมดูแลเรามากกว่า ตอนเราคบกับผู้หญิงแฟนเราตัวเล็กกว่าเรา จะมีมุมที่แบบ เป็นคนดูแลมากกว่า มันก็ต่างกันตรงที่กับผู้หญิงมันก็เข้าใจกันกว่าแหละในประมาณหนึ่งเพราะเราเข้าใจในอุปสรรคที่เขาต้องผ่านมาในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องฮอร์โมนหรือเป็นเมนหรือ whatever เราผ่านอะไรมาเหมือนกันโซฟี่เป็นคนชอบคนที่ feminine กว่า เพราะฉะนั้นจะไม่ได้มองว่าคุณเป็นเพศอะไร แต่ถ้าคุณมีความละมุน ความสาว ความหวาน เราชอบเสน่ห์ของคนสำหรับเราเราชอบคนที่ feminine แต่มันไม่ได้แบ่งแยกว่าชอบผู้ชายหรือผู้หญิง อาจจะเอียงไปทางผู้หญิงมากกว่าเนื่องจากว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะมีความ feminine แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ชอบผู้ชายที่ feminine โซฟี่เป็นคนจีบคนอื่น ไม่มีใครมาจีบโซฟี่เลย แฟนที่ผ่านมา เราเข้าหาเขาหมด เป็นคนจีบเขาหมด เราเป็นคนเอ้ยเราสนใจคุณเราจะจีบคุณ การที่เราออกมาพูดเราไม่ได้มาเรียกร้องความสนใจจากใคร เพราะถ้าเราอยากจะเรียกร้องเราควรจะพูดตอนที่เรากำลังเล่นละครป้าเรตติ้งจะได้ขึ้น แต่ไม่เราเลือกพูดตอนที่เราออกมาเป็นครูสอนเต้นฟรีแลนซ์ที่แบบเออเราทำอะไรของเราชีวิตเราไม่ได้มีใครแบบจำเราได้แล้ว เราออกมาพูดตอนนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าก็เราเป็นตัวเองได้แล้วเราไม่ได้ต้องการความสนใจจากใคร มันไม่ใช่อะไรที่พิเศษไปกว่าอย่างอื่น การมีเพศวิถีที่ต่างจากดั้งเดิม มันไม่ใช่อะไรที่พิเศษ มันคือปกติ ถ้าชอบคนนั้นก็ชอบไม่ว่าจะเพศอะไรก็ตามโซฟี่ไม่มองที่เพศแล้วอะคือถ้าแบบเราชอบคนนั้นก็ก็ชอบแค่นั้นแหละเพราะว่ายังไงเรามองที่หน้าคนเราไม่เห็นอวัยวะเพศเขาอยู่แล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเพศอะไรก็ตาม บางทีผู้หญิงแต่งแบบตัดผมสั้นใส่เสื้อยืดเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นผู้หญิง เราเป็นคนเหมือนกัน มีอวัยวะเหมือนกัน มีโครงกระดูกเหมือนกัน ตายไปโดนเผาก็เหมือนกัน ทุกคนก็จะกลับไปเป็นฝุ่นเหมือนกัน
Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore.
โซฟี่โชคดีมากที่ที่บ้านครอบครัวค่อนข้างจะ support ในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องการเต้นการร้องการทำงานแม้กระทั่งเรื่องเรื่อง LGBT ที่โซฟี่ออกมาเปิดเผยโซฟี่รู้สึกว่าผู้ใหญ่สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาสำคัญ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ทางด้านนี้ ไม่ได้ผ่านอุปสรรคพวกนี้มา อาจจะไม่สามารถให้คำปรึกษาได้ แต่พี่ชินก็จะให้คำปรึกษาในกรณีการเปิดเผยให้สังคมรู้ให้วงการรู้ แต่ท้ายสุดพี่ชินก็แบบเออ you ก็เป็นตัวเองไป ถ้าไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้อะไรก็เป็นตัวเองไปไม่มีปัญหา มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นโซฟี่ มันเป็นส่วนหนึ่งของ identity เรา พอเราเปิดเผย พอเรา open มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเรารู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปิดบังหรือเป็นความลับแล้วค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะพูดได้ก็แนะนำให้พูด เพราะมันจะรู้สึกโล่งขึ้นมากๆ โซฟี่รู้สึกโล่งขึ้นมาก happy มาก ตอนนี้คือแบบเป็นตัวเองได้แล้ว กับทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือในโซเชียลมีเดียคือโซฟี่เป็นตัวเองได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ take time ค่อยๆเป็นค่อยๆไป รอให้ตัวเองพร้อม อย่าคิดว่าเราจำเป็นจะต้องออกมาให้คนอื่น เพราะท้ายสุดแล้วตรงนี้เกี่ยวกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเราว่าเราจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ โซฟี่ถึงจุดที่แบบใครจะยอมรับไม่ยอมรับมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเราอยู่แล้ว เรามั่นใจแล้วว่านี่คือเรา เพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรมันไม่มีน้ำหนักต่อสิ่งที่เราเป็น เพราะท้ายสุดแล้วเรารู้ตัวเองดีที่สุด